สวัสดีค่ะทุกคน แอดสายมโนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มโนต่อค่ะ ว่าพาน้องเบสมาเที่ยวที่เกาะบาหลีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะ แอดขอแนะนำเลยค่ะ ว่าขอให้มาเที่ยวกัน เพราะว่าสวยจริงๆค่ะ และที่สำคัญก็คือราคาก็ไม่แพงค่ะ และคนไทยก็ไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ สามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินมาได้เลยค่ะ วันนี้จะพามาชมนาขั้นบันไดนะคะ สวยมากค่ะ แอดขอแนะนำให้เพื่อนๆใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่เมื่อยเขาก็จะมีร้านค้ามากมายนะคะ แล้วก็คาเฟ่อะไรพวกนี้ค่ะ ให้เรานั่งดื่มนั่งพักขาค่ะ ดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับคนที่ขี้เมื่อยนะคะ <laughs> ก็สามารถที่จะนั่งดื่มกาแฟกันได้สบายเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกที่บาหลี จริงๆน้ำใสนะคะ เพียงแต่ว่า หินข้างล่างเป็นหินภูเขาไฟนะคะ มันก็เลยทำให้สีน้ำดูขุ่นนิดนึงนะคะ ย้ายกันมาที่ทะเลนะคะ สำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟ หรือว่าอยากจะเรียนเซิร์ฟ แล้วก็ชอบแบบสถานบันเทิงอะไรเยอะๆ ก็ให้มาที่กุตาบีชนะคะ เป็น หาด หลักของ บาหลีนะคะ จะบอกว่าพระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆค่ะ คนเยอะหน่อย แล้วตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีรถม้าบริการนะคะ คนก็รอที่จะดูพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้เรากลับไปวัดค่ะ เป็นวัดก็จะเห็นว่าคนพื้นเมืองเขาก็จะแต่งตัวแบบสวยมากค่ะ อันนี้เป็นวัด ที่ ถือเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของบาหลีนะคะ ก็จะมี บ่อดอกบัวนะคะ สวยจริงๆค่ะ อยากให้มาชมกันนะคะ จริงๆแล้วบาหลีเป็นเมืองฮินดูนะคะ ก็จะมีคนฮินดูประมาณ 95% นะคะ สวยมากค่ะ ดูเขาแต่งกายกันนะคะ เสื้อสีขาวแล้วก็มีผ้าคาด เขาเรียกอะไรนะ ผ้าคาดเอวอะค่ะ เห็นปะคะ สวยจริงๆค่ะ ไปวัดกันตอนเช้า ทำพิธีกันตอนเช้า เพราะคน ฮินดูก็คล้ายๆกับคนพุทธนะคะ อยากให้ชม อยากให้มาดูกันค่ะ ตอนกลางคืนเขาก็มี ร้านอา หาร อันนี้ร้านอาหารนี้อยู่ในส่วนของวัดนะคะ ก็ดูการแสดงพื้นเมืองของบาหลีค่ะ สวยมาก อยากให้น้องเบสมาที่นี่นะคะ แล้วก็อยากให้น้องเบสมาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ ก็ขอให้เพลง